คำเตือน วิดีโอต่อไปนี้เป็นแค่การนำเสนอ วิธีการซ่อมสร้าง ไม่มีเจตนาประชดประชัน ถ้าทำให้ใครไม่พอใจก็ขอโทษด้วยละกัน รู้เรื่องจบ
สวัสดีครับ Jeed DIY วันนี้เรามาสร้างเครื่องมือชาร์จแบตเตอรี่กันนะครับ อุปกรณ์มีอะไรบ้าง หม้อแปลงครับ step down ครับ หม้อแปลงได้มาจากไหน เครื่อง ยู พี เอส ครับ ถามว่าเครื่อง ยู พี เอส เนี่ยมันสามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้ไหม ชาร์จได้ครับ ใช่ มันชาร์จได้ แต่มันปรับไฟไม่ได้นะครับ ก็เลยถอดหม้อแปลงเข้ามาใช้งาน สาม power supply เอามาใช้อะไร แล้ว power supply จริงๆแล้วชาร์จแบตเตอรี่ได้ไหม ชาร์จได้ครับ ใช่ แต่มันก็ปรับไฟไม่ได้เหมือนกัน และที่สำคัญสุดคือภาคจ่ายไฟ ดี ซี ของเขาเสียไปแล้ว ผมก็เลยเอามาดัดแปลงมาทำเครื่องชาร์จครั้งนี้ครับ และ step down อันนี้ซื้อครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากเลย ซื้อครับ อันนี้ สามอย่างเนี้ยนะครับ สามารถทำมารวมกันแล้วก็ชาร์จแบตเตอรี่ ตั้งแต่ สี่ โวลต์ยัน ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ เราสามารถเพิ่มหรี่ไฟลดแอมป์ได้อะไรได้ โดยการใช้ step down เป็นตัวช่วย และ power supply เนี่ยเรามาใช้ในวงจรนี้เพื่ออะไร ผมใช้แค่ภาคจ่ายไฟของเขาครับที่เป็น สองร้อยยี่สิบ แปลงเป็น สามร้อยแปดสิบ ดี ซี นะครับ เพราะว่าของเขามีตัวกรอง มีตัวไดโอดแปลงไฟ มีกรองสัญญาณอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมเห็นว่ามันดีมีคุณค่า ทำให้กระแสไฟเรียบสวยงาม ก็เลยนำเขามาใช้ในการดัดแปลงทำเครื่องชาร์จแบตเตอรี่ในครั้งนี้ แค่นี้ครับ ง่ายๆ ของสามอย่าง ทำได้ทำ ทำไม่ได้จ้าง รู้เรื่อง เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ที่จริงหม้อแปลงเครื่องนี้ผมได้ทำการวัดไปแล้ว ผมรู้แล้วนะครับว่าฝั่งไหนเป็นไฟเข้า สองร้อยยี่สิบ ฝั่งไหนเป็นไฟออก แต่ตอนนี้ผมจะมาวัดให้ดูอีกทีหนึ่งในกรณีที่ว่าเพื่อนหรือ อคนที่คิดจะทำตามแบบผมเนี่ยเออยังไม่รู้เลยว่าไฟมันเข้าฝั่งไหน และวิธีการวัดวัดวัดยังไง วิธีการวัดก็ ผมวัดง่ายๆก็คือเอาฝั่งที่เครื่องมือเรานะฮะสามารถวัดได้ง่ายที่สุดก่อน ก็คือฝั่งนี้ครับ ผมจะเสียบเครื่องมือเพราะว่าฝั่งนี้วัดง่าย เราก็เสียบเครื่องมือที่เข้าไปเลยครับ เราจะวัดหาค่าโอห์มมากที่สุดนะครับ คู่ที่มีโอห์มมากสุดคู่นั้นจะเป็นไฟเข้านะครับ คู่นี้ ศูนย์จุดสอง ครับ ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดหนึ่ง ดำขาว ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดหนึ่ง นะฮะ แปลว่าฝั่งนี้ไม่ใช่ละ ไม่น่าจะใช่แล้วนะครับ เราก็มาวัดฝั่งนี้ต่อ แดงส้มครับ ศูนย์จุดสี่ แดงเหลืองครับ ห้าจุดหนึ่ง แล้วก็มา ส้มเหลืองครับ สี่จุดเก้า อ่ะ เราได้แล้วนะครับ ก็คือสายสีเหลืองกับสายสีแดงนะครับ ที่มีค่าโอห์มมากที่สุด เป็นฝั่งไฟเข้า สองร้อยยี่สิบ อันไหนที่เราไม่ได้ใช้เราก็ ม้วนสายเขาไว้ก่อนนะครับ อันนี้เราได้แล้วนะครับ ขั้นตอนในการวัดหม้อแปลง ต่อไปเราก็จะต่อไฟ สองร้อยยี่สิบ เข้าเช็คไฟก่อนนะครับ ว่าหม้อแปลงออกไฟมาทั้งหมดกี่โวลต์นะครับ ขั้นตอนนี้ระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่าเราใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ เข้า ต่อห่างๆกันหน่อยนะครับ เราก็จะเสียบไฟ สองร้อยยี่สิบ เข้าไปตรวจเช็คในหม้อแปลงเลย ตอนนี้เรามีไฟ สองร้อยยี่สิบ เข้าไปทำงานแล้วนะครับ ส่วนมิเตอร์เราก็ปรับมาที่วัดโวลต์ เอ ซี นะครับ เพราะว่าไฟฝั่งนี้จะเป็นไฟ กระแสต่ำ ก็เหมือนเดิมครับ เสียบเข้าไปเลยครับ อันไหนที่มันง่ายเราก็เสียบครับ วัดไฟครับ อยู่ที่ สิบสาม โวลต์ สิบสามจุดเจ็ด โวลต์นะครับ อีกฝั่งหนึ่งครับ สิบสามจุดแปด โวลต์ครับ แล้วเราก็มาวัด อีกคู่หนึ่งครับ ยี่สิบเจ็ด โวลต์ครับ เราจะใช้ คู่ที่มีไฟสูงสุดนะครับ ของหม้อแปลงตัวนี้ก็คือ ยี่สิบเจ็ด โวลต์ แต่ฝั่งนี้มันเป็นไฟ เอ ซี อยู่นะครับ ยังไม่เป็นไฟ ดี ซี เราก็ จะมาทำการ ต่อเข้ากับวงจรตัวนี้ครับ ภาคจ่ายไฟ ของ power supply เข้าตรง สองร้อยยี่สิบ โวลต์ของเขานะครับ แต่ไฟตรงนี้มันมีแค่ ยี่สิบเจ็ด โวลต์นะครับ ทีนี้ เดี๋ยวจะดูว่ามันจะแปลงเป็นไฟ ดี ซี ออกมาได้ทั้งหมดกี่โวลต์ครับ เราก็จะมาต่อไฟ ยี่สิบเจ็ด โวลต์ ของ หม้อแปลงนะครับ มาเข้า วงจร power supply ภาคจ่ายไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ แปลงเป็นไฟ ดี ซี สามร้อยแปดสิบ โวลต์นะครับ แต่ตอนนี้แรงจ่ายเรามีอยู่แค่ ยี่สิบเจ็ด โวลต์นะครับ เข้าทางฝั่ง เอ ซี ตรงนี้นะครับ เข้าตรงฝั่ง เอ ซี ตรงนี้มันก็จะวิ่งฟืด ผ่านไดโอด บิดแปลง ไฟจาก ยี่สิบเจ็ด โวลต์ D เอ ซี เป็น ดี ซี นะครับ แต่ยังไม่รู้ว่า เขาจะได้ไฟ ดี ซี ทั้งหมดกี่โวลต์นะครับ และ มีคนถามผมว่าถ้าเกิดสมมุติว่าตอนนี้เรารู้แล้วแบตเตอรี่ตัวนี้นะฮะ ผิดจุดหม้อแปลงตัวนี้นะครับ มีไฟ สิบสาม โวลต์ฝ่าอยู่ด้วย ก็คือคู่นี้นะครับ คู่ สีฟ้ากับสีดำหรือสีดำกับสีขาวเนี่ยนะฮะ เป็นไฟ สิบสาม โวลต์ฝ่า เราสามารถ ตัดขั้นตอนโดยที่ไม่ต่อตัว power supply ตัวนี้ได้ไหม ก็ได้นะครับ โดยการต่อ ไดโอดบิดตัวนี้นะครับ ไฟจาก ขั้ว สีน้ำเงินเนี่ยนะครับ ต่อ เข้า ขั้วบวก ผิดจุดขั้ว เอ ซี ตัวนี้นะครับ เสียบเข้าไปเลยปุ๊บ เนี่ยนะฮะ แล้วก็ ตัวนี้นะครับ ไปต่อสายสีดำ เส้นนี้ สมมุตินะครับ อันนี้ผมทำให้ดูเฉยๆ นี่เข้า เข้าตรงข้าม เอ ซี นะครับ ก็คือเป็นเส้นทะแยงมุมนะฮะ ก็คือเข้าขั้วนี้ปุ๊บ สองขั้วนี้ก็จะเป็นไฟ ดี ซี ออกมา สิบสาม โวลต์ ต่อเข้าตรงนี้เลยก็ได้ แต่ตอนนี้ ผมเห็นว่าไฟมันเดินไม่เรียบอาจจะมีกระแสไปรบกวน ตัวอื่น ผมก็เลยไม่เอาวิธีนี้นะครับ ก็เลยมาใช้วิธีที่ว่ามัน ดูแล้วมันเรียบหน่อยก็คือผ่านตัวนี้ ตัวนี้ก็จะมีตัวกรองสัญญาณ มีระบบแปลงไฟของเขาอยู่แล้ว ซึ่งเราไม่ต้องไปต่ออะไรเพิ่มเลย และอีกอย่างภาคจ่ายไฟ ดี ซี ของเขาเสียไปแล้ว เราจะเอาประโยชน์ของเขามาเนี่ย ใช้ งานอื่นต่ออีก ซึ่งผมเห็นว่าของเขาดีครับ เราไม่ต้องไปยุ่งยาก ไม่ต้องไปบากกี้ต่อ อุปกรณ์เพิ่มแล้วไฟเขากรองมาให้เรียบร้อยแล้ว ผมก็เลยเลือกใช้ตัวนี้แทนนะครับ เรามาทำการทดลอง ต่อเลยนะครับ ก็คือผมก็ เสียบไฟ เลยนะครับปึ๊บเข้าไป ต่อเข้า ปึ๊บนี่ แล้วก็นี่ออกนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ สิบสาม โวลต์ เราใช้ ยี่สิบเจ็ด โวลต์ เอ ซี เลยนะครับ เพราะเราต้องการไฟสูงสุดที่เขาแปลงออกมาได้ นี่นะครับ เดี๋ยวเราก็ทำการ หงายคว่ำเขานิดนึงครับ เพื่อเราจะเช็คไฟตรงคาปาตัวนี้นะครับ ว่าเขาแปลงไฟ เอ ซี ยี่สิบเจ็ด โวลต์มาแล้วเนี่ยฟืด modify มาเป็นไฟ ดี ซี นะครับ อยู่ที่เท่าไหร่ เราก็จะเสียบไฟ สองร้อยยี่สิบ เข้าไปเลยนะครับ ส่วนมิเตอร์เราก็ปรับไปที่ ดี ซี นะครับ ตอนนี้ เพราะว่าไฟเข้าเนี่ย ยี่สิบเจ็ด โวลต์ เอ ซี นะครับ ออกจากหม้อแปลงมาเนี่ย มี ยี่สิบเจ็ด โวลต์ เอ ซี วิ่งฟืดผ่านการ modify มาตรงคาปาตรงนี้นะครับ อยู่ที่เท่าไหร่ ตอนนี้เราต้องปรับเป็นไฟ ดี ซี นะครับ เป็นไฟ ดี ซี นะครับ เราก็ทำการวัดเลยครับ อยู่ที่ สามสิบเจ็ด โวลต์นะครับ สามสิบเจ็ด โวลต์ ก็คือสรุปนะครับ แปลงไฟ เอ ซี ยี่สิบเจ็ด โวลต์ modify กรองเรียบร้อย มาอยู่ที่ สามสิบเจ็ด โวลต์นะครับ อย่างงนะครับ ถ้างงก็กอกลับไปฟังอีกทีนึงนะครับ แล้วเราก็จะนำ step down ตัวนี้นะครับ ต่อไฟ ดี ซี สามสิบเจ็ด โวลต์ เข้า step down ช่อง in แล้วก็จะแปลงจาก สามสิบเจ็ด โวลต์เนี่ย เราจะชาร์จแบตเตอรี่ ยี่สิบสี่ โวลต์ สิบสอง โวลต์ หก โวลต์ กี่แอมป์เราสามารถปรับได้นะครับ ตัวนี้ ปรับแอมป์ เอ่อ ผิดจุด ตัวนี้ปรับโวลต์ ตัวหลังปรับแอมป์นะครับ เราสามารถ modify เขาได้ เล่นได้อะไรได้ ตั้งแต่ สามสิบ โวลต์ลงไปครับ step down ตัวนี้รับ ไฟเข้าอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ โวลต์ ออกตั้งแต่ สี่สิบ โวลต์ลงมานะครับ เราก็ นำไปชาร์จแบตเตอรี่ได้แล้วครับ เดี๋ยวผมจะต่อ ให้ดู ต่อไปครับ ก่อนอื่นเราก็ถอดไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ออกก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะทำการ ต่ออย่างอื่น แล้วก็ทำการคลายประจุตรงคาปาออกก่อนนะครับ โดยผมใช้ไฟ ดี ซี นะครับ มาเป็นตัวคลายประจุ แต่จริงๆแล้วมันก็ ไฟไม่ติดหรอกครับ แต่ต้องเราต้องคลายประจุก่อน เมื่อคลายเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อความชัวร์เราก็นำมิเตอร์นะครับ มาวัดอีกทีว่าเขายังมีไฟอยู่ที่ตัวประจุหรือเปล่า ไม่มีแล้วนะครับ จับได้แล้วครับ ไม่มีแล้ว เมื่อทำการคลายประจุเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเชื่อม ตรงนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ เราต้องแงะนิดนึง เห็นไหมฮะ ตัวคาปาเนี่ย เขาจะมี ขั้วบอกอยู่ เนี่ยที่เป็นขีดๆนี่คือขั้วลบนะครับ ขั้วลบก็คือตัวนี้ ดูนะครับ ขั้วลบ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นขั้วบวก เราก็ต้องเอาขั้วบวก เข้าขั้วบวกของ ตัว step down นะครับ ขั้วลบ ของคาปามาเข้าขั้วลบของ step down นะครับ อย่าต่อผิดขั้วนะครับ ต่อผิดขั้วงานงานงอกนะครับ อ๋อ นี่นะครับ มัน step down เขาจะมีเขียนบอกอยู่นะครับ in กับ out นะครับ เราเข้าไฟบวกนะครับ เขาก็จะมี in ลบ in บวกอยู่ตัวล่างนะครับ เราก็นำ สายสีขาวเป็นสายไฟบวกนะครับ เราก็มาต่อขั้ว บวกของทางออกนะครับ ซึ่งอยู่ข้างบน อันนี้บวกนะครับ อันล่างลบนะครับ ลบของผมจะเป็นสายสีนี้นะครับ ตัวคีบผมสีดำนะครับ พยายามแยกให้เห็นชัดเจนนะครับว่า สามอย่างปุ๊บ เดี๋ยวผมจะไปเอาแบตเตอรี่มาก่อนครับ หลังจากผมไปเอาแบตเตอรี่มาแล้วนะครับ ผมก็จะทำการต่อสายวัดมิเตอร์ ก่อนนะครับ ปรับมิเตอร์ไปที่ สองร้อย ด้าน ดี ซี นะครับ ลบเข้าลบครับ ของสายมิเตอร์นะฮะ ระวังนะครับ อย่าให้สายมัน ไอ้นี่กันนะครับ ขั้วลบเราเสียบไปก่อนครับขั้วหนึ่ง คีบไปเลยครับขั้วหนึ่งขั้วลบ เราไล่สายมั่นใจว่าถูกต้องหมดแล้วนะครับ เราก็ทำการ เสียบปลั๊ก สองร้อยยี่สิบ โวลต์เพื่อนำไฟเข้าไปก่อนครับ สวิตช์ก่อนนะครับ เปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ มีไฟเข้ามาแล้วนะครับที่ step down อยู่ที่ สิบสามจุดห้า โวลต์นะครับ ผมจะปรับขึ้นไป สิบสี่จุดหก นะครับ สี่จุดหก แล้วครับ ผมก็จะทำการชาร์จแบตเตอรี่เลยนะครับ โวลต์ลดลงมาหน่อยหนึ่งครับ แล้วก็ speed ขึ้นไป สิบสี่จุดหก ผมก็จะนำมิเตอร์มาอีกตัวหนึ่งนะครับ วัดว่ามันกินกระแสอยู่ที่เท่าไหร่ วัดปรับไปที่ย่าน แอมป์กระแสตรงนะครับ กินอยู่ที่ สอง แอมป์ แปลว่าแบตลูกนี้นะครับ ปรากฏว่ามันใกล้เต็มแล้วนะครับ เพราะว่าตั้งแต่ ผมฟื้นฟูแบตเตอรี่ลูกนี้มา คลิปก่อนนะฮะ ผมยังไม่ได้ใช้งานเขาเลย กระแสอยู่กระแสชาร์จอยู่ที่ สิบหก สิบสี่จุดหก โวลต์นะครับ แอมป์เดินอยู่ที่ สอง สองจุดสามสี่ แอมป์นะครับ สรุปว่า ก็ประสบความสำเร็จนะฮะในการ ต่อใช้งาน การทำเครื่อง ชาร์จแบตเตอรี่โดย วงจร power supply แล้วก็ step down นะครับ สามอย่าง มารวมกัน ให้เป็นตัวชาร์จแบตเตอรี่ แต่ที่จริงแล้วไอ้ถ้าเกิดใครหาไอ้ตัวนี้ไม่ได้นะครับ อ่า power supply นะฮะหาไม่ได้จริงๆก็ใช้อย่างที่ผมบอกครับ ก็คือใช้ อ่า ได ไดโอดบิด เนี่ยนะครับ ก็ได้ครับ เพราะว่าที่จริงแล้วกระแสที่เขาออกมามันก็โอเคครับ มันเราเอาไปชาร์จแบตเตอรี่ ถึงจะมีคลื่นบางอย่างรบกวนบ้าง แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เราไปต่อเข้าตรง คู่นี้เลยก็ได้ครับ ยี่สิบเจ็ด โวลต์เนี่ย เราก็สามารถชาร์จแบต ยี่สิบสี่ โวลต์ได้ เวลาเราจะปรับไฟ ในกรณีเราจะชาร์จเลยนะฮะ ก็คือต่อสายขั้วบวก เข้าตรง เอ ซี เนี่ยนะครับ สายเนี่ยฮะ สายใดสายหนึ่งเนี่ย ต่อเข้า เอ ซี สายสีน้ำเงินนี่ก็ได้ครับ ตามที่ผมทำคลิปก็ให้ดู ก่อนหน้านี้ฮะ แล้วก็เอาขั้วนี้นะครับ ขั้วบวกเนี่ย ไปใส่ขั้วบวกของแบตเตอรี่ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามเนี่ย มันก็จะเป็นขั้วลบ ก็ไปใส่ขั้วลบของแบตเตอรี่ มันก็สามารถใช้ชาร์จ แบต ยี่สิบสี่ โวลต์กับ สิบสอง โวลต์ได้เลย ก็คือหมายถึงว่าคู่นี้ชาร์จแบต ยี่สิบสี่ ดำน้ำเงิน ชาร์จแบต สิบสอง โวลต์ ก็ทำได้ครับ แล้วแต่ลูกเล่นของของของแต่ละคน อันนี้พอเข้าใจใช่ไหมครับ ฝากรบกวนนิดนึงนะครับสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาติดตามอ่าเพิ่งเข้ามาดูครับ หรือว่าเข้ามาดูนานแล้ว ยังไม่ได้กดติดตาม กด ซับสไครบ์ หรือกดกระดิ่งให้ผมนะฮะ ช่วยรบกวน ช่วยกดติดตามให้หน่อยนะครับ ให้ยอด ผู้ติดตามถึง หนึ่งพัน คน เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสร้างคลิปดีๆ หรือคลิปที่ คาดว่าที่ดูแล้วน่าน่ามีประโยชน์นะครับ ช่วยกด ให้นิดนึงนะครับ คงไม่ลำบาก นะฮะ รบกวนนิดนึง อ่า คลิปนี้ถ้าเกิดสมมุติว่า อ่า จะนำไปใช้งานนะครับ ก็รบกวน ลงกล่องจัดรูปแบบดีๆนะครับ อันนี้ก็ไว้ภายนอกนะฮะ ตัวนี้ไว้นอกกล่อง ไอ้ตัวนี้ก็ไว้ในกล่อง ไอ้ตัวนี้ก็ไว้ในกล่อง แล้วก็ต่อพัดลมให้เขานิดนึงครับ เพื่อระบายความร้อน เพราะว่า ถ้าเกิดเราใช้ งานหนักๆนะฮะ ประมาณสัก สี่ห้า แอมป์ หก แอมป์ขึ้นไปแล้วเนี่ย มันจะเกิดความร้อนนะครับ ก็ต่อพัดลมระบายให้เขานิดนึง อันนี้ผมไม่ได้ต่อลงกล่องหรือลงบล็อกให้ดูเพื่อให้ดูไว้ว่าเออวิธีการต่อมันต่อแบบนี้จะได้เข้าใจง่ายๆ ดูง่ายๆ แล้วเราก็ไปต่อพัดลมเพิ่มโดยผ่านจากจุดเนี้ยครับ จุดตรงที่เราออกเนี่ยฮะไฟที่เราออก แต่ในกรณีที่เราใช้งาน ยี่สิบสี่ โวลต์หรือ สิบเก้า โวลต์ขึ้นไปเนี่ย พัดลมที่เรามาระบายอากาศที่ยกตัวอย่างถ้าเป็นพัดลมคอมเนี่ย มันก็อาจจะเสียได้นะฮะ ก็รบกวนต้องต่อ step down หรือเขาเรียกว่าอะไรวงจรกำหนดไฟให้เขาอยู่ที่ สิบสอง โวลต์ตลอดเวลาฮะ ให้เขา ทำงานไม่เกินนั้น ต่อพ่วงเข้าไปอีกตัวหนึ่ง วงจรนี้ที่ผม ได้มาเนี่ยผมไม่ได้มีค่าใช้จ่ายใดๆ นอกจากตัว step down นะฮะ ตัวหนึ่งก็ประมาณร้อยกว่าบาท ส่วนอันนี้พอดี ของมันมีอยู่แล้วครับ แล้วมันเสีย ผมก็เลยนำกลับมาเพื่อประยุกต์เพื่อใช้ใหม่ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นของที่ยังไม่เสียผมก็ไม่ไม่เอามาประยุกต์เพื่อเอามาใช้ประโยชน์ ให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ ในการ ในการใช้เราคิดดูว่าเออมันทำงานได้จริงไหมอ่าทำงานได้จริงเราก็มาประยุกต์ใช้ เป็นเครื่องชาร์จแบตเตอรี่ได้ อันนี้กระแสมันดีนะครับ เราไปชาร์จแบต อ่าที่จุดถ่านลิเธียมหรือแบตลิเธียมได้เลยนะครับ เพราะว่ากระแสเข้ามานิ่งนะฮะไม่ต้องกลัว ว่าจะมี ผลอะไรก็ชาร์จแบตลิเธียมได้เลยครับ เพราะว่า ก่อนที่ผมจะทำคลิปให้ดูเนี่ย ผมได้ทำวงจรเนี้ยไปชาร์จกับแบต ลิเธียมแล้ว อ่าปรากฏว่าชาร์จได้ดีครับเร็วด้วย นะฮะก็ อาจจะเปลี่ยนไอตัวตัวนี้ฮะเป็นตัวไว้ ไปแปลงใส่กล่องไว้ชาร์จอุปกรณ์แบตลิเธียมอีกทีนึงนะครับ ทำได้ทำทำไม่ได้จ้าง รู้เรื่องจบ